สวัสดีจ้าพบพ้อกับยายแอลหรือว่าพี่แอลหรือ Madam L อีกแล้วจ้ามื้อนี้กสิมาพามาเลาะเห็ดพี่น้องเห็ดปวกเพราะว่าเห็ดปวกออก เจอแล้วพี่น้องมามามาเก็บนำกันเดี๋ยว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 ยายแอลสิเอาให้เบิ่งเด้อ กะบ่ไกลบ่ไกลก็อยู่ในสวนยางเฮานี่แหละจ้ะ มามามา สะอ่อนเลย ทำคลิปมาให้ดูเนาะ นี่ดินี่ยังวัดที่นี่ดิ นี่ดิพี่น้องนี่ดิ นี่ดิ มันกำลังออกไหมพี่น้องนี่นี่ นี่ นี่ เห็ด โอ้ยนี่ตัวนึง นี่พี่น้อง นี่นี่พี่น้องโอ้ยดูสิ ดูดูดูนี่นี่ นี่นี่นี่ พี่พี่มองพี่อีก มองพี่อีกพี่น้อง แล้วก็หลายหลายอยู่พี่ พี่ มาเก็บนำกันหลายอยู่ได้พี่น้องเลยคุณ พี่พี่น้อง มองพี่อีกเบิ่งมองนี่อีกพี่น้องเอ้ย พี่ มองนี่อีกพี่พี่ พี่พี่น้องพี่พี่ ดูดูดูพี่ เห็นบ่ นี่อีก นี่อีกพี่ มามาพี่น้องมามาเก็บนำกัน มาจ้ะมาเก็บนำกันพี่น้องนี่แม่ นี่นี่ ดูนี่ สะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยกำพอนี่โอ้ยเฮ็ดจังได ปสิมาอัน เอาหญ้าเข้าเด้ตอนแรกพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิมาเอาหญ้าเข้า โอ้ยางเบิ่งกันนะว่าซั่น พี่ ใส่กระตาก่อน ย่างเบิ่งกันนะพะนะพี่น้อง กระพ่ออดีโอ้ยสิแม่นโชคดีเด้อ โชคดีโชคดี โชคดีขนาด มามามา โชคดีขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ ตะปุตะปิ นี่ มันเป็นตะปุตะปิ เนาะ นี่ นี่ แตกตัวนี้อันไอ้ที่มันแตกนี่ก็คืออัน อุ้ย อุ้ยเอาหัวมันออกแล้วนี่ นี่นะพี่น้อง นี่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  เอาดูไปเรื่อยๆนะกูดะน้องเอ้ยกำลังจูมด้วยพี่น้อง เห็ดฮะ เปิ้นที่บานเด้ พี่สอง สามสี่ พี่น้อง นี่พี่น้อง ป้าด อ้อมกกเลย ตัวนี้ อ้อมกกยางนี่เด้อพี่น้อง ตัวนี้ อ้อมกกยางนึงนะ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บนำกัน อ้อมกกยางนี่นะพี่น้องเอ้ย เอ้ย มันบ่ เอาแขนๆ ผู้เดียวเลย ตอนแรกว่าสิมาหลกหญ้าในป่าเขาเด้อพี่น้อง โอ้ย ย่างเลาะเบิ่งกันนะ มันเคยออกปีแล้วอยู่ว่าซะ นี่เด้ นี่ ไอ้ที่อันจมูกจะหนีบนี่มีแต่เห็ดเด้อนี่พี่น้อง อันเหลียวเห็นบ่ เหลียวเห็นกันไหมจ๊ะ นี่ เห็นผู้เดียวก็เอาผู้เดียว นี่ อุ้ย คอหักคอขวม นี่ โอ้ย ตาย ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ <laughs> กับมันพ้อหลายๆ จริงมันมือก็สั่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มือก็สั่น นี่ เอาตัวนี้สิ มาดูตัวนี้ นี่ไง หม่องไอ้ มันมีใบไม้ปก มันก็สิแตกจังซี่แหละพี่น้อง เด้ โอ้ย หัวก็ นี่ เอาบาดนี้เราก็เลาะหาหมองใดอีกบาดนี้ ตรงไหนอีกนะ <laughs> อยู่ท้องโพนพี่น้องพี่น้องเอ้ยนี่นี่ อยู่ท้องโพนนี่อันมันได้ออกหลายเป็นใดดอกมือนี่มืออื่นผมมันสิออกหลายเพราะว่ามันห่างๆอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เด็ก มืออื่นมันจังสิออกหลาย เอากระตามา มันก็แตกอันตัวใดมันนั่น หญ้าบ่ปกมันก็สิเป็นแตกๆนะ หอม สังเกตแล้วเด้อพี่น้องเด้ออัน ถ้ายางไก่ทางใดเป็นกลิ่นหอมๆคือเห็ดคือปวกคืออันนี้ฮะ มันสิมีโหลดเห็ดปวก มีอีกไหมเด็ก แตกๆนี่ พี่นาง ให้พี่นาง เห็ดปวกหมู่หนึ่ง
เกิดในป่ายางเนาะ
มันเกิดบ่หลายเด้อพี่น้องเกิดเทียบจังสีมันกำลังเกิดบ่ นะ นี่นะ ดอกหนึ่ง สาก็เกิดห่างๆพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่นะ มันเกิดห่างๆเลย เกิดห่างๆเลยพี่น้อง มันได้เกิดดีแต่มันเกิดดีมันจะเกิด เป็นหมู่บักใหญ่เด้ เห็ดอันนี้เห็ดปวกอันนี้นะ สองสามดอกหนึ่ง อ่ะนี่เดี๋ยวยมหนึ่งหัวแตกๆนี่ นี่ดิ เก็บโลดเนาะ หัวแตกก็เก็บโลด สาม แตกๆ มันรอหานี่เธอมันได้นี่มันได้เป็นยุมห่างๆอยู่เด้ เออ บอมันเป็นยุมห่างๆไปหั่นนะ จะอ่อน จะอ่อนจะอ่อน เพื่อใดเมื่อใดเมื่อคืนนี่บ่ เออเนาะ สอนไปเห็นหมู่ใหญ่หันไหม จูมอยู่เด้ สงสัยสิเบิดเท่านั้นบ่พี่น้อง สงสัยแล้ว บ่ยุมใหญ่มันเป็นยุมกระโดดกระเดดไปยุมเทละห้าหกดอกเนาะพี่น้อง มันบ่ค่อยเป็นยุมใหญ่ พอยุมใหญ่นี่มันสิเป็นแถวเป็นพืชไปเลยเด้ อันเห็ดอันพีบ้าอันนี้ <laughs> เห็ดปวกนี่ จ้ะ พบพ้อกันใหม่จ้ะ คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ออกจากบ้านมาเลาะ อันสิว่ามาอันลกหญ้าบัดสิอันก็เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดซั่นก็พ้ออีหลี จ้ะ พบพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมและติดตามเนาะค่ะเนาะ ดูแลเทคแคร์ตัวเองด้วยนะ บ๊ายบาย